สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน ชุดวิชาอารยธรรมมนุษย์ในโมดูล 3 เรื่องอารยธรรมจีนค่ะ ในโมดูลนี้จะประกอบไปด้วย 3 ตอน ตอนแรกอารยธรรมจีนสมัยโบราณ ตอนที่ 2 อารยธรรมจีนสมัยกลาง และก็ตอนที่ 3 อารยธรรมจีนสมัย ก่อน สมัยใหม่ค่ะนะคะ ในทั้ง 3 ตอนนี้จะมีวัตถุประสงค์อยู่ 3 ข้อด้วยกัน ข้อที่ 1 อธิบายพัฒนาการของอารยธรรมจีนสมัยโบราณได้ ข้อที่ 2 เปรียบเทียบความแตกต่างของราชวงศ์ต่างๆ ในอารยธรรมจีนสมัยกลางได้ และข้อที่ 3 เชื่อมโยงพัฒนาการของอารยธรรมจีนยุคการเปลี่ยนผ่านสู่สมัยใหม่ได้ค่ะ มาดูที่ตอนแรกก่อนนะคะ ตอนที่ 1 คือเรื่องของอารยธรรมจีนสมัยโบราณ ในตอนนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือราชวงศ์เซียง และก็ราชวงศ์ซางจะเป็นอารยธรรมจีนสมัยเริ่มแรกเลยค่ะ สมัยเริ่มแรกเลยนะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะ ราชวงศ์โจว ราชวงศ์โจวเนี่ยจุดเด่นคือจะเป็นยุคทองของปรัชญาจีนค่ะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ราชวงศ์ฉินนะคะ ฉินเนี่ยจะเป็นสมัยก่อตัวเป็นจักรวรรดิค่ะ ทั้ง 3 เรื่องนี้จะมีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกัน 3 ข้อ ข้อที่ 1 อธิบายลักษณะของอารยธรรมจีนสมัยเริ่มแรกได้ ข้อที่ 2 อธิบายลักษณะยุคทองของปรัชญาจีนได้ และก็ข้อที่ 3 อธิบายลักษณะของจีนสมัย ก่อนก่อตัวเป็นจักรวรรดิได้ค่ะ มาดูรายละเอียดของแต่ละเรื่องกันเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือราชวงศ์เซียง และก็ราชวงศ์ซาง จะเป็นถือว่าเป็นยุคอารยธรรมจีนสมัยเริ่มแรกเลยนะคะ มาดูที่ราชวงศ์เซียงก่อน ราชวงศ์เซียงเนี่ยนะคะจะเป็นราชวงศ์แรกเลยของจีน แต่หลักฐานของราชวงศ์เนี่ยค่อนข้างจะน้อย และหลักฐานส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นภายหลังนะไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น จะมีสันนิษฐานว่าน่าจะมีศูนย์กลางอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงโห มีลักษณะเขาบอกว่าจะเป็นนครรัฐเล็กๆเล็กๆเล็กๆค่ะ จะมีราชวงศ์เนี่ยจะมีพระมหากษัตริย์ปกครองเพียง 17 พระองค์เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลักฐานอื่นๆอะไรเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ ราชวงศ์ซางค่ะ ราชวงศ์ซางเนี่ยจะมีศูนย์กลางอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำฮวงโห จะพบตัวอักษรจีนชุดแรกเลยเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ แต่เขาจารึกอยู่บนกระดองเต่าและกระดูกวัวแสดงว่าใหญ่มากทั้งกระดองเต่าแล้วก็กระดูกวัวที่สามารถบันทึกเรื่องราวของราชวงศ์นี้ไปได้ บางคนก็เรียกว่า กระดองเต่าและกระดูกวัวนี้ว่ากระดูกเสี่ยงทายนั่นเองค่ะ ดังนั้นเมื่อพบตัวอักษร ของราชวงศ์นี้เป็นครั้งแรก นักประวัติศาสตร์หลายคนจึงเชื่อว่าราชวงศ์ซางน่าจะเป็นราชวงศ์สมัยประวัติศาสตร์นะคะของจีนนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีตัวอักษรขึ้นใช้แล้ว เทพที่บูชากันอย่างมากเลยคือฉางตี้ เขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าที่เป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเอง สังคมจะเป็นแบบไหนเกษตรกรรม มีการแบ่งชนชั้นเกิดขึ้นแล้วในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันค่ะ ราชวงศ์ต่อไปนะคะเรื่องต่อไปคือราชวงศ์โจวราชวงศ์โจวนี่ถือว่าเป็นยุคทองของปรัชญาจีนค่ะนะคะยุคนี้เนี่ยนะคะจะเป็นถือว่าเป็นค่อนข้างที่จะมีความเจริญอย่างมากยุคหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นยุคที่มีอายุยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์จีนค่ะ หลักฐานที่ใช้ในการศึกษาเรื่องนี้นะคะในราชวงศ์นี้เนี่ยเขาชื่อว่าชุนชิวจิงนั่นเองนะคะ ในยุคนี้เริ่มมีความเชื่อเรื่องโอรสสวรรค์และก็อาณัติแห่งสวรรค์ก็คือเชื่อว่าสวรรค์จะพระราชทานโอรสลงมาเพื่อเป็นจักรพรรดิในการปกครองนะคะปกครองของอาณาจักรนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจะเชื่อในเรื่องของอาณาสวรรค์ใครจะล้มล้างอาณาสวรรค์เนี่ยไม่ได้นะจะมีระบบเศรษฐกิจนะคะที่มีเราเรียกว่าบ่อนาหรือชินเหรียญนั่นเองค่ะก็คือจะมีจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นเจ้าของเชื่อว่าจักรพรรดิเนี่ยจะเป็นเจ้าของที่ดิน ขุนนางก็เอาที่ดินไปแล้วก็จัดสรรให้ประชาชนเอาไปใช้ประโยชน์นั่นเอง และที่ราชวงศ์โจวได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของปรัชญาจีนเพราะว่าเป็นช่วงที่มีนักปราชญ์คนสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นมากมายก็คือขงจื้อเม่งจื้อและก็เล่าจื้อนั่นเองขงจื้อเนี่ยนะคะเขาจะเน้นหลักความสัมพันธ์ของคนในสังคมนะคะเน้นเรื่องของ โลกปัจจุบันแล้วก็เน้นเรื่องของการศึกษานั่นเองเล่าจื้อหรือเม่งจื้อเนี่ยนะคะจะเน้นเรื่องของการอยู่กับธรรมชาติการมีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ มีคัมภีร์ที่สำคัญที่เรียกว่าเต๋าเต๋อจึงนั่นเองค่ะนะคะส่วนเม่งจื้อนะเม่งจื้อเนี่ยจะเน้นเรื่องของผู้ปกครองนะคะเรื่องว่าถ้าผู้ปกครองเนี่ยไม่ดีประชาชนนะคะหรือที่อยู่ในรัฐนี่นะคะก็จะได้รับความเดือดร้อนเราก็ต้องหาผู้นำคนใหม่นะเป็นอย่างเงี้ยทุกประเทศแหละนะคะที่ถ้าผู้นำไม่ดีก็ประชาชนหรือก็จะทำรัฐประหารนะคะหรือล้มล้างแล้วก็เลือกผู้ปกครองใหม่นั่นเองนี่เห็นไหมคะว่าตั้งแต่สมัยโบราณมาเลย ราชวงศ์ต่อไปคือราชวงศ์ฉินนะคะราชวงศ์นี้เนี่ยจะเป็นราชวงศ์ที่ก่อตัวเป็นจักรวรรดิเป็นครั้งแรก ผู้นำคนสำคัญที่สุดก็คือพระเจ้าจินซีฮ่องเต้นั่นเองการปกครองในสมัยเนี่ยภาพรวมๆเลยนะคะของสมัยพระเจ้าจินซีฮ่องเต้เนี่ยจะเป็นการปกครองที่เป็นแบบเบ็ดเสร็จเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลต่อการปกครองในลักษณะแบบนี้ได้ส่งผลให้เกิดอารยธรรมที่เกิดขึ้นในยุคของราชวงศ์ฉินมากนะคะการปกครองนะคะก็จะเป็นการปกครองที่มีลักษณะของการเป็นระบบที่เรียกว่าระบบจักรวรรดิเป็นครั้งแรก นะคะและผู้นำนะหรือผู้ปกครอง ก็เรียกว่าจักรพรรดินะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะมีนำการระบบการปกครองหรือระบบควบคุมคนที่เรียกว่าระบบฟาเจียมาใช้นะคะฟาเจียหรือนิตินิยมมาใช้ซึ่งเป็นระบบที่เข้มงวดมากมีการเกิดอะไรเยอะแยะมากมายอย่างมากเลยที่สำคัญในช่วงเวลานี้เกิดการสร้างกำแพงเมืองจีนขึ้นและก็นะคะเกิดสุสานจินซีฮ่องเต้นะทั้งสองส่วนนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเคยเป็นหนึ่งในกำแพงเมืองจีนเนี่ยเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก นะคะแต่หลังจากที่พระเจ้าจินซีฮ่องเต้เนี่ยสิ้นพระชนม์พระราชโอรสเนี่ยไม่ได้เข้มแข็งพอทำให้เกิด การลุกฮือของชาวนาขึ้นมาต่อต้านและก็ล้มราชวงศ์ฉินขึ้นจะเห็นได้ว่าราชวงศ์ฉินเนี่ยนะคะสร้างอะไรเยอะแยะไว้มากมายแต่พอปลายในสมัยของราชวงศ์แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าถูกโค่นล้มจากอำนาจแล้วก็เกิดราชวงศ์ใหม่ขึ้นมาแทนที่ค่ะ ตอนที่2นะคะคือเรื่องอารยธรรมจีนสมัยกลางค่ะจะประกอบไปด้วย 1. สมัยราชวงศ์ฮั่นและยุคสามก๊ก 2 ก็คือสมัยราชวงศ์ถังและก็ราชวงศ์ซงนะคะ 3 ก็คือสมัยราชวงศ์หยวนนั่นเองค่ะเรามีวัตถุประสงค์ก็คือ3ข้อด้วยกันวัตถุประสงค์แรกคืออธิบาย อารยธรรมสมัยราชวงศ์ฮั่นและก็ยุคสามก๊กได้ข้อที่2อธิบายอารยธรรมสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซงได้นะคะและก็ข้อที่3ค่ะอธิบายอารยธรรมสมัยราชวงศ์หยวนได้นะคะเรามาดูแต่ละเรื่องกันค่ะว่ามีรายละเอียดและมีความสำคัญมีอารยธรรมอะไรโดดเด่นที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้บ้างนะคะเรื่องแรกเลยค่ะสมัยราชวงศ์ฮั่นและก็ยุคสามก๊กค่ะ จักรพรรดิที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้ก็คือจักรพรรดิฮั่นหวูตี้นั่นเอง จักรพรรดินี้องค์นี้จะโดดเด่นมากจะเป็นช่วงเวลาที่มีความ เจริญสูงสุดในประวัติศาสตร์จีนค่ะยึดรูปแบบการปกครองนะคะที่แบบเดียวกับราชวงศ์ฉินแทบทุกอย่างเลยแต่ ค่อนข้างจะลดการปกครองที่เข้มงวดลงไม่ปกครองแบบเข้มงวดเหมือนกับที่เกิดขึ้นในสมัยของราชวงศ์ฉินนะคะมีการยึดนะคะมีการกำหนด ให้กำเนิดการสอบ เข้ารับราชการที่เรียกว่าระบบจอหงวนที่เรารู้จักกันดีที่เรียกว่าสอบจอหงวนสอบจอหงวนละค่ะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เพื่อคัดคนที่มีความสามารถจริงๆค่ะเข้ารับราชการเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้น โอ้บ้านไหนก็ตามที่มีลูกชายไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอ่านหนังสือเพื่อสอบจอหงวนเท่านั้นนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่ถือว่าโดดเด่นมากเลยในสมัยราชวงศ์ฮั่นก็คือเกิดเส้นทางการค้าที่เรียกว่าเส้นทางสายไหมนะเป็นเส้นทางการค้าที่นำไปสู่การค้าขายกับยุโรปแล้วก็เอเชียกลางนะคะถือว่าเป็นเส้นการที่ทำไมถึงเรียกว่าเส้นทางสายไหมสมัยก่อนคือ เอาผ้าไหมผ้าแพรจากจีนเนี่ยนะคะไปขายอย่างยุโรปแล้วก็เอเชียกลางเราก็เลยเรียกเส้นทางนี้ว่าเส้นทางสายไหมแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ได้เอาแค่ผ้าไหมผ้าแพรยังมีอื่นๆอีกมากมายที่เอาไปขายในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะมีการเขียนหนังสือประวัติศาสตร์จีนขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะที่ชื่อว่าสื่อจี้นะคะสื่อจี้นะคะโดยคนที่เขียนก็คือสื่อมาเฉียนนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีการค้นพบที่ทางวิทยาศาสตร์ก็มีการค้นพบจุดดำบนดวงอาทิตย์ ประดิษฐ์เครื่องวัดแผ่นดินไหวนะคะและอื่นๆอีกหลายชนิดเลยค่ะที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะมีความเจริญด้านอะไรบ้างนะคะมีความเจริญด้านการก่อสร้างด้วยการแกะสลักหินด้วยนะคะทำเครื่องภาชนะเครื่องเคลือบเขาถือว่าโอ้โหสวยมากมีการทำ ภาพวาดภาพมีการประดิษฐ์เนาะอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่พอปลายสมัย ของราชวงศ์ฮั่นจักรพรรดิแน่นอนค่ะเริ่มอ่อนแอนะคะเกิดกบฏที่เยอะแยะมากมายที่สำคัญคือกบฏที่เรียกว่าโจรโพกผ้าเหลืองกลุ่มนี้เกิดขึ้นแล้วก็ก่อความวุ่นวายอย่างหนักมากนะคะในแผ่นดินจีนในช่วงเวลานั้นทำให้แผ่นดินจีนในช่วงเวลานั้นเกิดความสับสนวุ่นวายอย่างมากค่ะจนกระทั่งแยกออกเป็น3ภูมิภาคหรือที่เราเรียกว่า3ก๊กนั่นเองค่ะ3ก๊กมีอะไรบ้าง ก๊กแรกวุยก๊ก วุยก๊กนี่นะคะจะมีโจโฉจะมีอิทธิพลอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ง่อก๊กนะคะก็คือจะมีซุนกวนหรืออูอ๋องนะคะครอบครองพื้นที่ทางด้านตะวันออกของประเทศจีนนะคะจกก๊กนะคะก็คือจะมีเล่าปี่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้แถบเสฉวนนะคะถามว่าสามก๊กนี้ใครชนะทุกคนเคยดูสามก๊กสงสัยว่าใครชนะ ไม่มีใครชนะ สู้รบกันไปรุ่นลูกก็มาสู้รบกันต่อไปสงครามมันอยู่หลายสิบปีมากเลยทางฝ่ายต่างก็อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เข้าจนกระทั่งเข้าสู่ราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์สุยนะคะภายใต้การนำของกษัตริย์ที่ชื่อสุยหวันตี้ก็เข้ามานะคะรวบรวมก๊กต่างๆเข้าด้วยกันแล้วก็สถาปนาราชวงศ์สุยขึ้นนะคะปกครองแต่ว่าราชวงศ์นี้เนี่ย ปกครองสั้นๆเพียง30ปีเท่านั้นนะคะมีกษัตริย์ปกครองเพียงแค่2พระองค์ สมัยนี้ก็จะมีการปรับปรุงบ้านเมืองหลายๆด้านเช่นสร้างถนนขุดคลองสร้างพระราชวังสร้างกำแพงเมืองแล้วก็สาธารณะจำนวนมากนะคะมีการขุดคลองเชื่อมทางดินแดนทางตอนเหนือและก็ตอนใต้แต่ว่า30ปีที่เกิดขึ้นในสมัยราชวงศ์สุยนี้นะคะ มีการเกณฑ์แรงงานหนักมากนะคนจำนวนมากนะมาทำก่อสร้างนู้นสร้างนี้นำไปสู่ความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นอย่างมากในช่วงเวลานี้ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคือสมัยราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่งนะคะราชวงศ์ถังก่อนถังเนี่ยถือว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีนเลยนะคะเนื่องจากเป็นสมัยแห่งความเจริญในทุกๆด้านเลยค่ะโดยเจริญอย่างมากเลยที่สุดเลยในสมัยของพระเจ้าหรือจักรพรรดิถังไท่ซุงนั่นเองค่ะมีการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างชาติเช่นญี่ปุ่นเกาหลีอินเดียเปอร์เซียแล้วก็อาหรับด้วยนะคะได้รับการยกย่องว่าเป็นช่วงเวลาที่มีการปกครองที่ดีที่สุด มีการวางโครงสร้างโดยแบ่งการปกครองส่วนกลางออกเป็น3ระดับคือจักรพรรดิเสนาบดีแล้วก็ขุนนาง มีการจัดการที่ดินที่เรียกว่าระบบชุนเทียนนะคะแล้วก็ระบบฉางซานก็คือจะเป็นระบบที่ชาวนาเนี่ยได้รับมอบหมายที่ดินเพื่อประกอบอาชีพและระบบฉางซานก็จะเป็นระบบที่ ช่วยให้ระบบชุนเทียนเนี่ย ได้ผลตามความมุ่งหมาย แล้วก็ช่วงเวลานี้จะมีศาสนาอิสลามเนี่ยเข้ามาเผยแพร่แล้วก็มีพระสงฆ์คือจากจีนนะคะที่ชื่อว่าพระโซนจันเนี่ยนะคะเดินทางเข้ามาแสวงบุญแล้วก็อัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดียด้วยนะคะงานศิลปะในช่วงเวลานี้มีอะไรบ้างนะคะได้มีการวาดภาพพระโพธิสัตว์นะคะมีการสร้างสถาปัตยกรรมที่ชื่อว่าเจดีย์ ห่านนะคะป่าใหญ่แล้วก็เจดีย์ห่านป่าเล็กซึ่งเขาบอกว่าสวยงามมากนะคะมีรูปปั้นพระโพธิสัตว์ที่ถ้ำหลงหมิงหรือถ้ำหินประตูมังกรนะคะซึ่งเขาบอกว่าเป็นรูปปั้นพระโพธิสัตว์ที่งามที่สุดนะคะแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในช่วงเวลานี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นยุคทองของกวีนิพนธ์แต่เป็นกวีนิพนธ์ประเภทที่ชื่อว่าร้อยกรองนั่นเองนะคะถือว่าเป็นร้อยกรองที่ งดงามสมบูรณ์แบบมากจักรพรรดิองค์สุดท้ายของราชวงศ์นี้เนี่ยเกิดสละราชสมบัติทำให้ราชวงศ์ถังที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมากที่ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีนเนี่ยต้องสิ้นสุดลงค่ะ เข้าไปสู่ราชวงศ์ใหม่คือราชวงศ์ซงราชวงศ์ซงเนี่ยปกครองจีนนานเกือบ300 ปี โดยนักประวัติศาสตร์จีนเนี่ยได้แบ่งราชวงศ์ซงหรือซองแล้วแต่คนจะเรียกนะคะออกเป็น2สมัยก็คือตอนต้นเรียกว่าซงเหนือจะมีเมืองหลวงอยู่ที่เมืองไคฟงรู้จักกันดีไคฟงคงเคยได้ยินชื่อนะคะแล้วก็ตอนปลายที่เรียกว่าซงใต้ยุคซงใต้จะเป็นช่วงที่มีการย้ายเมืองหลวงนะคะมาอยู่ที่ เรียกง่ายๆปัจจุบันก็คือเมืองหังโจวนั่นเอง ด้านการปกครองค่ะจะดำเนินนโยบายการปกครองต่อจากสมัยราชวงศ์ถังโดยบุคคลที่เข้ารับราชการต้องเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเท่านั้นนะคะต้องเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยถึงจะสามารถเข้ารับราชการได้ ส่วนด้านศาสนาและก็ปรัชญาก็มีการฟื้นฟูลัทธิขงจื้อขึ้นมาใหม่ ให้ประชาชนนะคะได้เรียนคัมภีร์ของขงจื้อ เป็นเหตุให้นักปราชญ์ในสมัยนี้หันมาสนใจศึกษาค้นคว้า แล้วก็ตีความแนวคิดปรัชญาจีนแบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะมีการนำหลักปรัชญาหรือลัทธิขงจื้อเข้ามาอธิบายใหม่ๆนะคะในช่วงเวลานี้ด้วยจะเห็นว่าค่อนข้างจะเจริญอย่างมากด้านการค้าขายค่ะในช่วงเวลานี้ก็เริ่มมีการสนใจหันไปทำการค้าขายนะคะเพิ่มมากขึ้นด้านความเจริญทางวิทยาการสมัยนี้ก็ถือว่าเจริญอย่างมากโดยเฉพาะการแพทย์มีการคิดค้นการรักษาโรคด้วยวิธีการฝังเข็มที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนี้นะคะมีการฝังเข็มมีการรักษาให้วัคซีนป้องกันฝีดาษนะคะแล้วก็มีการค้นพบความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ประยุกต์ต่างๆเรื่องเคมี สัตวิทยาชีววิทยาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยค่ะในช่วงเวลานี้ที่สำคัญค่ะในช่วงเวลานี้เกิดประเพณีที่สำคัญขึ้นประเพณีหนึ่งคือประเพณีการรัดเท้าสตรีนะคะให้เท้าของผู้หญิงเนี่ย เล็กเหมือนกีบบัวเขาเชื่อว่าผู้หญิงคนไหนก็ตาม ที่มีเท้าเล็กเหมือนกีบบัวนะคะ ผู้หญิงคนนั้นจะถือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด และก็จะได้คู่ครองที่เป็นชายที่ร่ำรวยนะเป็นประเพณีที่ใช้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนจีนหลายคนที่ยังถือประเพณีอยู่นี้อยู่ค่ะด้านศิลปะนะคะศิลปะการวาดภาพของจีนในช่วงเวลานี้เจริญรุ่งเรืองอย่างมากเลยค่ะถือว่าเป็นศิลปะที่เด่นที่สุดของจักรวรรดิเลยก็ว่าได้นะคะที่ถือว่าแล้วก็ ประชาชนนะคะโดยเฉพาะราชสำนักเนี่ยให้ความสนใจงานด้านศิลปะอย่างมากเลยค่ะ เรื่องต่อไปนะคะคือราชวงศ์หยวน ราชวงศ์หยวนเนี่ยจะเป็นราชวงศ์ต่างชาติ ถือว่าเป็นราชวงศ์ต่างชาติราชวงศ์แรกเลยค่ะที่เข้ามาปกครองจีนนะคะโดยชาวต่างชาติกลุ่มนั้นก็คือมองโกนั่นเองนะคะมองโกจะเป็นเผ่าเร่ร่อนกระจัดกระจายอยู่ทางตอนเหนือของจีน ได้ เข้ามาแล้วก็ยึดอำนาจปกครองแผ่นดินจีนจากราชวงศ์ซงนะคะหลังจากนั้นก็สถาปนาราชวงศ์หยวนหรือที่เราเรียกว่าราชวงศ์มองโกขึ้นปกครองจีนค่ะตั้งเมืองหลวงอยู่ที่กรุงปักกิ่งเป็นเมืองหลวงนะคะและก็นับเป็นครั้งแรกอย่างที่บอกเลยค่ะที่จีนเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของต่างชาติด้านการปกครองหยวนเข้ามาปกครองแบบไหนกษัตริย์กุ๊บไลข่านมันเข้ามาก็ยอมรับลัทธิของขงจื้อแล้วก็พยายามทำตัวให้เข้ากับชาวจีนทุกอย่างโดยเฉพาะพยายามประกาศว่าตัวเองเนี่ยทรงเป็นโอรสของสวรรค์ตามความเชื่อของจีนโบราณนะคะส่วนรูปแบบการปกครองก็ที่เกิดขึ้นในสมัยนี้ก็จะเอามาจาก หลายๆราชวงศ์นะที่สำคัญก็คือจะเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามารับราชการนะคะในราชสำนักได้นะคะชาวต่างชาติที่เข้ามารับราชการในช่วงเวลานี้ก็คือชาวอิตาเลียนที่ชื่อเรารู้จักดีคือมาโคโปโลนั่นเอง ด้านสังคมค่ะราชวงศ์หยวนเนี่ยจะมีการแบ่งชนชั้นออกเป็น10ระดับด้วยกันนะคะซึ่งแต่ละระดับนี้นะคะก็จะมีทุกๆระดับเลยนะคะซึ่งสามารถหา อ่านได้ในเอกสารนะคะ ในช่วงเวลานี้มีการขุดคลองนะคะห้ามการเล่นการพนันเด็ดขาดนะคะและก็เริ่มมีเงินที่เป็นเงินกระดาษเกิดขึ้นใช้ในช่วงเวลานี้ด้วยเช่นกันค่ะ ด้านวรรณกรรมและก็จิตรกรรมค่ะงานด้านวรรณกรรมในสมัยนี้เนี่ยจะมีความสำคัญอยู่2ประเภทประเภทแรกคือบทละครงิ้ว ในช่วงสมัยนี้มองโกเนี่ยราชวงศ์มองโกเนี่ยนะคะได้รับยกย่องอย่างมากว่าไม่มีบทละครงิ้วในสมัยใด สามารถเทียบเท่าได้เขาบอกเป็นบทละครงิ้วที่ถือว่า ดีที่สุดแล้วในช่วงเวลานี้หลังจากนั้นนะคะอีกประเภทหนึ่งคือการเขียนนวนิยายนวนิยายที่โดดเด่นมากที่สุดที่เรารู้จักกันดีเลยก็คือเรื่องสามก๊กนั่นเองนะคะเกิดขึ้นในสมัยนี้เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่ามีการเขียนเพิ่มเติมขึ้นในภายหลังอีกนะคะเพราะฉะนั้น2ประเภทนี้ไม่ว่างิ้วกับนวนิยายถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนะคะงานทั้งสองประเภทนี้นะคะมีความสำคัญอย่างมากในสมัยราชวงศ์มองโกเพราะใช้ภาษาแบบง่ายๆที่คนธรรมดาทั่วไปสามัญทั่วไปเนี่ยสามารถอ่านและเข้าใจได้ง่ายค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือในช่วงเวลานี้มีการปรับปรุง ตัวเขียนภาษาเขียน ที่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซางขึ้นมาใหม่ ภาษาเขียนเนี่ยได้มีวิวัฒนาการนะคะเริ่มตั้งแต่สมัยราชวงศ์ ฉินเรื่อยมาแล้วก็เสื่อมสลายไปแล้วก็พัฒนาแล้วก็ถูกฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นะคะในสมัยของราชวงศ์มองโกนี้เองค่ะ ส่วนด้านจิตรกรรมนะคะมองโกก็ได้เริ่มนะคะการ มีความคิดมีเรื่องของจิตรกรรมแล้วก็เอาภาพของธรรมชาติเน้นความเป็นธรรมชาติเนี่ยเข้ามาใช้ในงานกิจกรรมมากขึ้น นะคะเห็นไหมคะว่ามองโกเนี่ยเข้ามาสร้างอารยธรรมและความเจริญอย่างมากเลยค่ะให้กับ แผ่นดินจีนในช่วงเวลานี้นะคะแต่พอสมัยของกษัตริย์กุบไลข่านนะคะ ราชวงศ์มองโกก็ค่อยเสื่อมลงเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดเลยค่ะที่มีความโดดเด่นเหมือนกับพระองค์สาเหตุนี้เองค่ะทำให้ในช่วงหลังๆราชวงศ์มองโกก็เริ่มเสื่อมอำนาจลงนะคะลงไปจากราชวงศ์ของจีนของแผ่นดินจีนค่ะ ตอนที่3นะคะคือเรื่องอารยธรรมจีนก่อนเข้าสู่สมัยใหม่ค่ะจะประกอบไปด้วย2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกคือราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงเรื่องที่2คือจีนกับการเข้ามาของตะวันตก มีวัตถุประสงค์อยู่ด้วยกัน2ข้อข้อที่1คืออธิบายถึงลักษณะสำคัญของราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงได้ข้อที่2อธิบายลักษณะจีนกับการเข้ามาของตะวันตกได้ เรามาดูราชวงศ์ต่อไปนะคะหรือเรื่องต่อไปก็คือราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิงค่ะมาดูที่ราชวงศ์หมิงก่อน ราชวงศ์หมิงเนี่ยจะเป็นราชวงศ์ของชาวฮั่นนะคะเข้ามาก่อกบฏนะคะแล้วก็ต่อต้านราชวงศ์หยวนจนกระทั่งเข้ามามีอำนาจในการปกครองจีนภายใต้การนำของจูหยวนชางนั่นเองจักรพรรดิองค์สำคัญของราชวงศ์นี้ก็คือจักรพรรดิหมิงเฉินจูนะคะหรือจักรพรรดิหยงเหลอนั่นเองค่ะนะคะสมัยราชวงศ์นี้เนี่ยก็มีการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีของจีนในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยมาใช้ พยายามที่จะล้างอิทธิพลของมองโกและก็ปราบปรามแคว้นต่างๆที่ตั้งตัวเป็นอิสระในช่วงปลายของราชวงศ์มองโกหรือราชวงศ์หยวนที่เป็นอิสระไปเนี่ยนะต่างแตกแยกกันเนี่ยรวบรวมเข้ามานะคะแล้วก็ตั้งราชวงศ์หมิงขึ้นมาค่ะ ด้านการปกครองค่ะดำเนินการปกครองตามแบบราชวงศ์ถังราชวงศ์ซงและก็ราชวงศ์หยวนและก็แบ่งการอำนาจการปกครองเป็น3ส่วนพลเรือนทหารและก็ด้านการปกครองค่ะ ส่วนด้านศิลปะสิ่งที่มีชื่อเสียงอย่างมากเลยก็คือเรื่องของการแกะสลักโดยนิยมการแกะสลักเป็นรูปคนและก็รูปสัตว์ มีการเขียนภาพนิยมเขียนภาพพุทธประวัติและก็ภาพธรรมชาติ และในสมัยนี้เขาบอกว่าเครื่องเคลือบดินเผา เป็นศิลปะอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับการยกย่องเลยค่ะว่างามมากและมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากด้วยเช่นกันค่ะส่วนเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านเกษตรกรรมถือว่าเจริญขึ้นมากกว่ายุคก่อนหน้านี้อย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ ในยุคนี้ด้านการติดต่อกับต่างประเทศก็จะมีการส่งเสริมเรื่องของการเดินเรือช่วยกระตุ้นให้ประเทศจีนให้จีนในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะกับประเทศในบริเวณนี้โดยเฉพาะในทวีปเอเชียแอฟริกันนะคะมีการติดต่อนะคะแล้วก็มีการค้าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะด้านการประพันธ์มีการเขียนตำราภูมิศาสตร์ตำราสมุนไพรมีการเขียนแผนที่แล้วก็เกิดวรรณกรรมที่มีชื่อเสียงอยู่หลากหลายที่สำคัญอย่างมากเลยค่ะความเจริญหมิงเนี่ยหยุดชะงักลงก็เนื่องจากว่าเกิดกบฏขึ้นในช่วงของปลายราชวงศ์ค่ะ จนกระทั่งเข้าสู่ราชวงศ์ใหม่ก็คือราชวงศ์ชิงหรือแมนจูนั่นเองค่ะ ภายหลังจากที่แมนจู เข้ามาครอบครองจีนก็มีการตั้งเมืองหลวงขึ้นใหม่อีกครั้งที่ปักกิ่ง ด้านการปกครองราชวงศ์ชิงหรือแมนจูปกครองยังไง ราชวงศ์ชิงเนี่ยปกครองจีนตามความเชื่อเรื่องอนัตสวรรค์ และก็นำหลักการปกครองจีนนะคะตามแบบเก่า โดยใช้หลักทฤษฎีการปกครองตามลัทธิขงจื้อเนี่ยมาใช้ ริเริ่มการปกครองแบบใหม่ที่ผสมผสานขนบธรรมเนียมตามแบบประเพณีนะคะจีนดั้งเดิมคือเอาปกครองแบบพลเรือนของจีนธรรมเนียมการปกครองแบบทหาร ของแมนจูเข้ามาผสมผสานรวมกัน ด้านเศรษฐกิจ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาด้านการเกษตรและหัตถกรรมเป็นหลัก มีการผลิตสินค้ามากมายหลายประเภทเลยค่ะที่สำคัญคือผลิตไหมสีย้อมผ้าเครื่องถ้วยเปลือกไข่นะชานะกระดาษเกลือผลิตเหล็กเหล็กกล้าต่อเรือแล้วก็การเดินเรือเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เกิดขึ้นในสมัยของราชวงศ์ชิง ด้านสังคม ราชวงศ์ชิงเนี่ยได้พยายามรักษา อารยธรรมดั้งเดิมหรือวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนเอาไว้แทบทุกอย่างเลยนะ แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงรักษาอารยธรรมดั้งเดิมของตนเองเอาไว้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องการแต่งกาย เช่นถ้าเคยเห็นนะคะก็คือถ้าในภาพยนตร์เนี่ยจะเห็นว่ามีชาย ที่แต่งเหมือนชาวฮั่นนะคะถักผมเปียนะ จะไว้ผมยาวๆนะโกนศีรษะครึ่งหนึ่งแล้วก็ข้างหลังเป็นถักเปียนะคะนั่นแหละค่ะจะเป็นแล้วก็ใส่เสื้อตามแบบของแมนจูอันนี้คืออารยธรรมของเขาเลยนะคะที่เขายังคงรักษาเอาไว้นะคะแล้วก็ล้มเลิกประเพณีรัดเท้าที่เกิดขึ้นที่เคยปฏิบัติมาเนี่ยไม่ให้และไม่ให้ทำแล้วแต่จริงๆแล้วก็คนจีนก็ยังถือปฏิบัติกันอยู่ยังมีให้เห็นอยู่นะคะด้านสถาปัตยกรรมก็มีการก่อสร้าง มีการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามานะโดยจะเห็นได้จากในสมัยหลังๆเนี่ยจักรพรรดิเฉียนหลงเนี่ยก็มีการโปรดให้มีการก่อสร้างพระราชวังฤดูร้อนที่สวยงามซึ่งต้องยอมรับเลยว่าเป็นสถาปนิกที่ออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียนนะคะแล้วก็มีการออกแบบ ภายนอกนะคะมีการออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสนั่นเองเพราะฉะนั้นพระราชวังฤดูร้อนจึงมีความสวยงาม เป็นการผสมผสานกันระหว่างตะวันออกกับตะวันตกได้อย่างดี ราชวงศ์ชิงเนี่ยนะคะมีความเจริญอยู่ยาวนานมากแล้วก็สุดท้ายก็ล่มสลายลงนะคะโดยเฉพาะนะคะหลังจากนั้นก็มีการปฏิรูปนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจนกระทั่งเข้าสู่ การเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะคือจีนกับการเข้ามาของชาวตะวันตกค่ะชาวตะวันตกเข้ามาครั้งแรกก็คือในสมัยราชวงศ์หยวนนั่นเองค่ะชนชาติแรกที่เข้ามาคือชาวโปรตุเกสเช่นเดิมค่ะต่อมาก็เข้ามาแรกๆก็เหมือนกันค่ะคือเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์นิกายเยซูอิตนั่นเองค่ะโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าคังซีนั่นเองแต่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ จีนก็ไม่ค่อยอยากจะค้าขายด้วยเพราะฉะนั้นโปรตุเกสก็ค่อยๆออกไป ชนชาติที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากเลยที่เข้ามามีอิทธิพลและมีบทบาทใน จีนเลยก็คืออังกฤษค่ะนะคะอังกฤษเข้ามาแล้วพยายามมาทำการค้าขายกับจีน แต่ว่าเสียเปรียบเพราะว่าจีนขายอย่างเดียวไม่ซื้อเพราะฉะนั้นอังกฤษเสียดุลการค้ากับจีนอย่างมากดังนั้นอังกฤษจึงคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีถึงจะได้ดุลการค้ากับจีนดังนั้นอังกฤษจึงลอบนำเข้าฝิ่นมาขายในจีนฝิ่นนี้อังกฤษปลูกจากอินเดีย และลักลอบเข้ามาขายในจีนสุดท้ายก็จีนก็เลยเกิดสงครามกับ อังกฤษขึ้นนะคะเราเรียกว่าสงครามฝิ่นแน่นอนค่ะอังกฤษชนะจีนแน่นอนนะคะจนกระทั่งเกิดการทำสนธิสัญญาที่ชื่อว่าสนธิสัญญานานกิงเข้าสนธิสัญญานี้ จีนต้องเสียนู่นเสียนี่เกิดการเช่าเกาะฮ่องกงเป็นเวลา 99 ปี และที่สำคัญกว่านั้นคือสนธิสัญญานานกิงนี้เป็นต้นแบบของสนธิสัญญากับตะวันตกที่ชาติอื่นๆเข้ามาทำสัญญากับจีนเป็นหลากหลายชาติมากเลยค่ะส่งผลให้จีนนะคะค่อยๆกลายสภาพเป็นกึ่งเมืองครึ่งกึ่งศักดินาและก็นำไปสู่การปัญหาต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ที่สำคัญคือเกิดการปฏิวัติซิงไห่ขึ้นสุดท้ายก็เป็นการสิ้นสุดลงของระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของจีนนำไปสู่ระบบการปกครองแบบใหม่ที่เรียกว่าสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์ในเวลาต่อมาและก็ใช้กันอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ค่ะ